สวัสดีครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ วันนี้ผมก็มีรถโตโยต้าอัลติส รถปี 2008 เครื่องยนต์ 1,600 ตัว G ราคาแค่ 129,000 บาท มาแนะนำให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างในของรถโตโยต้าอัลติสคันนี้นะครับ รถคันนี้จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เวลาเราถอยหลัง เราจะได้เห็นข้างหลังรถเราในหน้าจอนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะข้างหลังรถคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำ แล้วก็จะกว้างๆ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถโตโยต้าอัลติสคันนี้เอาไว้ไปใช้งาน ก็เข้ามาดูรถได้ที่ทางร้านเรารถบ้านนาย อ. ที่จังหวัดสมุทรปราการนี้ได้นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับ เป็นคนไทยเครดิตดี ฟรีดาวน์ ออกรถ 0 บาท ถ้าเป็นคนต่างชาติดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 บาท แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ทางแฟนเพจรถบ้านนาย อ. และเข้ามาดูรถได้ที่ทางร้านเรารถบ้านนาย อ. ได้นะครับ ขอบคุณครับ